น้องๆเห็นพี่ขี้โม้แบบเนี้ยพูดมากแบบเนี้ยน้องๆรู้ไหมว่าเบื้องหลังเนี่ยพี่เป็นเจ้าของเกาะมูลค่า 1,500 ล้านบาทถ้าน้องไม่เชื่อเนี่ยก็ลองไปถามพวกใหญ่ๆโตๆได้เลยนะครับพวกลุงทั้งหลายลุงหลายๆลุงหลาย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 ลุงเลยอะ What the fuck? ได้จะรู้นะครับว่าพี่ครอบครองเกาะอันนี้อยู่นะครับซึ่งเป็นเกาะส่วนตัวของพี่แล้วพี่ก็ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเพราะว่า มันจะเป็นอันตรายต่อชีวิตพี่ด้วยนะครับเพราะคนที่จะจ้อง จะซื้อที่พี่เนี่ยเยอะมาก เอาง่ายคือ1,500 ล้านเนี่ยไม่มีคนให้ 3,000 ล้านพี่ยังไม่ขายเลยเว้ย คิดดูเอาว่าพี่รักเกาะนี้แค่ไหนแล้วพี่มีอยู่จริงๆนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลยนะครับว่าพี่มีอยู่จริงๆไม่ได้โม้นะครับ ดู นี่เลยครับเกาะส่วนตัวของพี่ มูลค่า 1,500 ล้านบาท เห็นปะ มีน้ำทะเลมีต้นไม้มีป่านะ อ่ะ เชื่อหรือยังล่ะว่าคนอย่างพี่เนี่ยเห็นแบบเนี้ยโทษทีนะครับโคตรรวยเลยอ่ะ ก็คงจะอึ้งกันไปสักพักใหญ่อะครับก็คงไม่อยากจะเชื่อดีว่านักแคสเกมต๊อกต่อย8 ล้าน sub จะมีเกาะส่วนตัว 1,500 ล้านบาทมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะคนรวยที่แท้จริงก็มักจะแบบไม่ค่อยโชว์อะไรเงี้ย เข้าใจอะแล้ววันนี้เราก็โอ้โหดูดิ ก็ไม่อยากจะบอกครับว่าชุดนี้ก็กลายเป็นชุดแรอีกหนึ่งชุดซึ่งน้องๆไม่น่าจะมี เพราะมันเป็นชุด Free Fire X Garnier Men นะครับเป็นชุดมังกรทองนั่นเองนะครับแล้วมันโคตรสวยและไม่มีขายและไม่มีทางที่จะเอากลับมาขายเพราะมันคือของ rare แต่ทุกคนไม่รู้ว่ามันคือของ rare พี่ก็จะมาบอกเลยนะครับว่าอันนี้มันคือของ rare นะครับ <laughs> ก็หล่อ หาซื้อไม่ได้นะดูซิว่าวันนี้จะมีชุดอะไรมาใหม่หรือเปล่าว้าวชุดที่อะไรเนี่ยอะไรวะแฟชั่นใหม่ MC Line Street ดีดทุกทวงท่า อันนี้มันเด็กแว้นผสมฮิปฮอปหรือเปล่าครับเนี่ยทรงอะไรครับเนี่ยทรงอะไรไม่รู้งั้นสุ่มไปก่อนละกันเราค่อยมาดูกันว่ามันสวยหรือไม่สวยเพราะรวยเกินไป หูฟังเอาไปทำเพี้ยอะไร10 กว่าอันเนี่ยเฮ้ย ได้ทรงผม สีฟ้า ทรงผมอะไรวะ เสื้อขี้คุก เฮ้ยเดี๋ยว กูว่าแปลกๆแล้ว กูว่าแปลกๆแล้ว หูฟังมันเอาไปแลกอะไรครับกูอยากรู้มากอันนี้ชุดอะไรอะครับ กูนึกว่านินจาเต่าเถอะ นี่ไงครับโอ้โหกูก็สุ่มไปตั้งเยอะ มันใช้หูฟังแค่50 อันเองนะครับแล้วมึงก็สรรหาอะไรมาให้ลำบากเจโอเคแลกอะไรแล้วกัน เป้ง เปิด กูไม่ใส่แล้วกันแล้วก็เหลืออีก40อันใช่ไหมแลกอะไรดีเนาะมีหมามีปืนใช่ไหมผมแลกอันนี้ดีกว่าชุดนี้น่าจะเท่ชุดอะไรไม่รู้อะ เอ้าไอ้เหี้ยกูมีอยู่แล้วขาดแต่กางเกงเจริญเด้อ เฮ้ยผมงงว่ะทำไม GM ไม่แบบให้สุ่มได้อันนี้ไปเลยวะทำไมต้องได้มาเป็นในรูปแบบหูฟังอะ บางทีบางคนไม่รู้นะเว้ยก็กดจนเพชรหมดอะเพิ่งมาดูทีเอ้าหูฟังเอาไปแลกได้ เฮ้ยมันหลอกลวงเด็กหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมไม่ให้มันได้มันเลยอะอย่างกูนี่โง่นะกูเป็นคนที่โง่ระดับหนึ่งเลยอะคือปึ๊บปึ๊บกูสุ่มกูไม่ดูอะไรเลยกูสุ่มอย่างเดียวดีนะไม่สุ่มจนไอ้นี่อะครับทุกคนถ้าไม่มาดูนะเสร็จเลยหูฟังอะ โอเคเราก็มาดูชุดนะครับชุดก็เป็น เด็กแว้นผสมฮิปฮอปนะครับก็เป็นสไตล์ไทยบ้านนิดนึงน่าจะผสมไทยบ้านด้วยซ้ำนะครับน่าจะเป็นแฟชั่นที่แบบ สุดติ่งพอสมควรนะครับที่ผ่านก็น่าจะเป็นทรงผมนะครับแล้วก็ เสื้อก็ได้อยู่นะเสื้อก็เท่มันแบบมันก็สวยรูปแบบมาแล้วแต่กูไม่ชอบอ่ะมันไม่ชอบอ่ะ <laughs> แต่ก็สุ่มไปทำไมไม่ได้งงเว็บ Attack Shop เว็บเติมเกม Free Fire และ ROV ที่ราคาถูกที่สุดและในวันนี้พี่จะมาสุ่มเพชร Free Fire นะครับและต้องขอบอกเลยนะครับว่าเว็บนี้เนี่ยเป็นเว็บที่ของรางวัลออกง่ายที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับ เฮ้ย10 บาทได้172เพชรโคตรคุ้มถ้าใครอยากเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับมันก็สวยรูปแบบมาแล้วแต่กูไม่ชอบอ่ะมันไม่ชอบอ่ะ <laughs> แต่ก็สุ่มไปทำไมไม่ได้งงโอเคนะครับเราจะมาเล่นสุ่มไอ้ทุยเราจะมาเล่นโหมดอันนี้กันเลยนะครับเป็นโหมดฆาตกรนั่นเองนะครับแต่ถ้าในโหมดเป็นโหมด Free Fire ก็จะเป็นแนววิทยาศาสตร์นะครับซึ่งพี่ก็จะ พยายามเล่นให้เป็นฆาตกรนะครับเราก็ต้องไปฆ่าคนในยานนะครับฆ่าสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วเราก็ต้องตอแหลว่าเราไม่ได้ทำแล้วก็ต้องไปใส่ร้ายคนอื่นซึ่งแน่นอนว่าการใส่ร้ายคนอื่นหรือการตอแหลนะพี่แม่งโคตรทานดันเลย กูได้เป็นฆาตกร กูได้เป็นคือกดตาแรกได้เป็นฆาตกรเลยครับดูก็ดีโอเคหน้าที่ของฆาตกรก็คือทำตัวเนียนๆละกันนะเราจะแกล้งเด็กคนไหนดีนะ มันอยู่ตรงนี้อยู่เยอะครับไม่ได้อยู่เยอะเกินโอเคตอนนี้ จะละ ตายหนึ่ง ต่อใครหนึ่งตัวแล้วครับตอนนี้ตะกี้เราเจอเลขอะไรวะเลข6ป่ะทุกคน ผมเห็นเลข6ค่า
ใครเป็นชุบ
เลข6ครับผมเห็นกับตาเลยครับ ผมเห็นเลข6อะครับ เลข6ครับเลข6
กูไม่ใช่ฆาตกรนะไอ้สัส
เราจะโกหกเพื่ออะไรก็เราเห็นนายออกมาจากห้องที่มีศพอะ
ไม่เห็นศพเลยไม่ฆ่านะ
ก็ผมเห็นคุณฆ่าคุณก็ต้องโกหกดิคุณเป็นฆาตกรอะ
ฆาตกร และกูไม่ได้ฆ่าคนด้วยแถมกูไม่เห็นศพเลย
ไปแล้วจ้าหนึ่งคนผู้เคราะห์ร้ายกูไม่ได้เป็นฆาตกร เพราะแค่ทาอุปกา กูฮาว่ะไอ้เหี้ยร้องไห้แล้วบังด่าฟ้องแม่ใหญ่แล้วกูดูทรงแหละ กูฆ่าดิ เลขแปดเลขแปดอะครับผมเห็นเลขแปดฆ่าครับ
ไปจะถามหมู่กู
ผมเห็นเลขแปดครับ
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งด้วยเหรอไม่แต่เมื่อกี้ผมเห็นเลขแปดคาตาผมเลยอะในห้องวิทยาศาสตร์อะเลขแปดอะครับเลขหนึ่งอันนี้ผมไม่เห็นจริงๆแต่ว่าเลขแปดผมเห็นคาตาเลย เลขหนึ่งมันโหวตกูทุกคนไอสัตว์ได้เดี๋ยวมึงได้ตายมึงได้ตายแน่ไอเหี้ยเลขหนึ่งเลขหนึ่งใช่ไหมมึงไม่ต้องเล่นมึงไม่ต้องเล่น มัน <laughs> ไม่เชื่อกูได้ไงวะ นี่ไอสัตว์ตายสิเวรเหี้ยรู้มากนะก็ตายซะรอกดก่อน <laughs> สงสารเด็กเลขแปดกดทำไมอ่ะเป็นคนฆ่าแล้วกดทำไมอ่ะผมเห็นเลขแปดนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เลขไหนอ่ะ
เบอร์10ครับเบอร์10
เบอร์10เป็นเหรอ เบอร์10ใช่ไหมครับผมจะได้โหวต
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไงก็เลขเก้าบอกว่านายเป็นอ่ะเลข10อ่ะ <laughs> ชนะ
เนียนเมื่อวาน
โคตรควายเลยเบื่อโคตรโง่เลย
โคตรโหเลยสัส
โง่ชิบหายเจอ PSRUK เข้าไปเป็นไงล่ะมึงสัตว์โคตรโง่ เฮ้อกระจอก กูสงสารเด็กคนแรกมากเลยอ่ะผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้ดูไม่ได้ผมแค่ทำอุปการนะ เฮีย กูก็ได้เป็นอีกแล้ว คือพี่ก็เล่นเป็น10กว่าตาครับกว่าจะมาได้เป็นนะครับก็แบบว่าใช้เวลาโคตรนานเลยกว่าจะได้เป็นให้น้องๆดูโคตรทุ่มเท แผนเดิมครับเราต้องตอนนี้ผมจะค่อยๆฆ่านะตะกี้มันจบเร็วไปจะค่อยๆฆ่าเลยเดินตอนนี้เราจับคู่เราเป็นฆาตกรกับเบอร์2กับเบอร์3นะครับเราได้คู่แล้วตอนนี้เราเป็นหมาน้อยเนียนทำเฟซไปก่อนครับเพื่ออย่าฆ่าเด้ออย่าหาฆ่าเด้อเกมกูไม่รู้นะเฮ้ยตรงนี้ถ้าเราซ่อนตัวมันรู้เลยนี่หว่าเราเป็นเราซ่อนตัวไม่ได้นี่ลืมไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบผมจะหาคนที่มันเป็นคนน่ะแล้วอยู่กัน2คนแล้วผมจะใส่ร้ายเว้ยอันนั้นมันจะทำให้หัวร้อนเว้ย ถ้าฆ่าแบบนี้มันไม่หัวร้อนหรอกต้องแบบหาจังหวะที่มันเป็น2ตัว จังหวะนี้แหละเรากูใส่ร้ายว่าเลขหนึ่งเป็น เอ้า อะไรครับเนี่ย
โคตรชิลไอ้เหี้ยชนะแล้วเหรอ
โคตรจอกเลยเชี่ย
ชิลจริงเหรอ
ชิวจริงว่ะสัตว์
ไอ้
โคตรชิวเลยเชี่ยโคตรจอกเลยเชี่ยโคตรอ่อนเลยเชี่ยแม่งนะ
ไปเลยสัตว์
ไอ้
ฮะที่มันจบเร็วเกินทุกคนเอาไปเอาไป คุณได้เป็นอีกแล้วสวย มาแล้วจ้ารอบนี้จะค่อยๆเลยนะค่อยๆเล่นรอบนี้จะแบบค่อยๆเล่นเลยอะ <coughs> ฆาตกรอีกตัวยืนนิ่งโอเคสวย ถือว่าดีครับเอาไอ้เหี้ยมันเดินละ ไหนดีเนาะ ทำภารกิจหน่อยละกันจะได้เนียนๆโอ้โหเหมือนใส่ถุงยางเลยครับสรรหาออกแบบเดอเจม เนี่ยพยายามจับกลุ่มกับเพื่อนไว้เราต้องแฝงตัวกับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ครับเวลามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นเราจะได้บอกเราอยู่กับเบอร์3อยู่กับเบอร์4นี่ไปตามแก๊งนี้ดีกว่า ผมอยู่กับเบอร์10แล้วกัน ครับทำ quest สวย มันไม่มีใครอยู่กับเราเลยเออนี่เบอร์10อยู่กับเราโอเคเราต้องเนียนอยู่กับเบอร์10ครับ เฮ้ยเบอร์2เบอร์2เบอร์2เป็น เอาแล้ว เบอร์
มีอะไรแก้ตัวไหมเนี่ย
มีอะไรแก้ตัวไหมครับไอสัตว์
ครับเบอร์ไหน
แล้ว ก็ ข้าพเจ้า
เบอร์ไหนเบอร์ไหน
เบอร์ไหนเป็นล่ะครับเบอร์ไหนเป็นอ่ะ
เบอร์ได้ครับฮัลโหล
เบอร์ไหนครับคุณเลข10เบอร์อะไรอะครับ เบอร์2ใช่ไหมครับ
เบอร์สอง
อ๋อครับเลข7ไม่ใช่เลข7ไม่ได้เป็นใช่ไหมครับ
ไม่ได้เป็นครับผมไม่ได้เป็นเลยนะครับผมเพิ่งมาเล่นเนี่ยครับผมจะเป็นได้ไงครับ
เดี๋ยวอยู่กับผมนะครับเราจับคู่กันดีกว่า
โอเคครับคุณเบอร์อะไรครับ
ผมเบอร์1 ครับเบอร์
อยู่ได้เหรอ
โอเคครับโอเคครับ
1เราเกาะกลุ่มกันไว้นะครับ
ครับผมครับผม
มัน ที่อยู่ได้ปะ
เบอร์ไหนครับเบอร์ไหน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผมจะได้ครับ
อยู่ได้จริงเหรอคะ
ใช่ครับเลข4เหรอมากับเราได้นะ รวมตัวกันไว้ปลอดภัยกว่า
เสียเวลาเพื่อนมึงปะเนี่ย เออ
เสียเวลาเหรอ
ไม่คิด
<laughs> ก็เนียนเลยเราจับกลุ่มกันนะเลข7กับเลขอะไรวะ เฮ้ยจับกลุ่มกันจับกลุ่มกันมาเร็วมาเร็ว มันเชื่อผมไหมมันเชื่อผมไปเชื่อ แต่เพื่อนเราเกมนะเพื่อนเราไปฆ่าแบบคาตาเลยอะทำ quest ไอ้เลข10บอกว่าถ้าจะจับกลุ่มกันเยอะเกินอะมันจะช้าไปทุกคน เดี๋ยวทำ quest ก่อน กูหาไว้ มันเชื่อกูหมดเลยอย่างงาเลยตอนนี้เราได้เพื่อนรักมา1คนนะครับก็คือเลข7กับเลข4นะครับแล้วก็เลข9นะครับเราทำ quest โหแต่มาตามกูติดเลยเชี่ยกูจะกูต้องตีมันยังไงเนี่ยเอาเหี้ยไม่ได้ สวยมันตามกูติดเลยเอาเฮ้ยแยกกันบ้างไอ้เวทเอ้ย ไอ้เหี้ยมันตามดึบเลยวะทำไงดีวะ มันไม่ทำ quest กันมันก็แพ้นะเว้ยโหมันเกาะกลุ่มกันเลยไอ้จ้านมึงเชื่อไว้ใจกูโพดไปวิ่ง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 ให้มันแยกกันมาดีกว่าวิ่งทำงานกันมาดีกว่านี่ให้มันนี้ให้มันนี้ ให้มันทำงานกันเฮ้ยทำงานกันไปทำงานไป ไปทำงานไป เหี้ยเกาะกลุ่มกันดึบเลยสัตว์ โอ้มันเกาะกลุ่มกันเป็นปีเลยเนาะ ไม่มีใครหลุดเลยเนาะ กูทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะกูไม่ได้หาพูดเลยที่กูโง่แล้วกูฉลาดไม่ได้ทำให้คนอื่นไว้ใจเนี่ยชิบหายทุกคนกูจะทำยังไงดีวะเนี่ย กูจะฆ่ามันยังไงมันอยู่กับพี่กลุ่มเงี้ยสัตว์ บ้าบอไปแล้ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ใช่
เมื่อกี้ยังเหมือนเจอสีฟ้าอยู่นะ
ใครทำภารกิจใครทำภารกิจยังไม่ครบไปทำด้วยนะ เห็นไหม ทำ
ใครเป็นวะใครเป็น
อะไรไม่ครบนะครับ
กล้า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 ไอ้กล้า
ไอ้เกตเขาบอกว่าในทำไม่นี่ไม่ครบอะเคลียร์ไม่ครบอะ
ผมทำจนสีเหลืองไม่มีแล้วล่ะครับ
ใครทำไม่ครบวะ
หน้ามันออกนะทุกคนไอเบอร์สี่แม่งความส้มใจ
<laughs> เบอร์สี่ไม่โหวต
เฮ้ยเบอร์สี่เป็นนะเปล่านะไม่โหวตอะ
ไม่ได้เป็น
เฮ้ยใช่เปล่าไม่ได้เป็นว่าซ่าน น้องบัดน้องไม่ได้เป็นเบอร์สี่ไม่ได้เป็นนะด่าใครไม่ทำ quest กูไม่ได้ทำหนึ่ง quest ถ้าผมทำ quest นี้เสร็จน่าจะจบเลยอะโอ้โหแล้วมันตามกันเป็นกระจุกเลยอะ ยี่ใจกูเต้นดูจะทำยังไงดีวะเนี่ยมันตามเป็นกระจุกเลย สามคนดูจะตอแหลไงวะเนี่ยเฮีย โอ้โหไอ้เฮียสี่ตัวแม่มึงตายเถอะเราต้องวิ่งพยายามแยกกับกลุ่มให้ได้ครับ จุกจุกจุกคิงเร็วครับฮิปพับฮิปปั๊บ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 ปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ ลองจุกก่อนเราลองตีวงล้อมก่อนตีวงล้อมก่อนวนก่อนวนให้มันงงให้มันงงเล่นให้มันงงเล่น ซ่อนตัวสวยซ่อนตัวแล้วเลขสามเลขสามเลขสามเห็นเหตุการณ์ผมต้องใส่ร้ายว่าเลขสามเป็นคนเป็นผมต้องใส่ร้ายว่าเลขสามเป็นคนเป็น ผมซ่อนตัวอยู่ครับตอนนี้เลขเจ็ดไม่เห็นเลขเจ็ดไม่เห็นไปโหวตดีใครก็ได้ไปโหวตหน่อยเร็ว ผมเห็นเลขสามอะครับ อยู่ตรง
ใครมีข้อมูลบ้างใครมีข้อมูลบ้าง
เลขสามอยู่ใกล้ศพอะผมเห็นอะ
เบอร์สามเบอร์สาม
ใช่ใช่แล้วครับใช่แล้วครับน้อง
ใช่ไหมเลขเจ็ดเห็นใช่ปะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ผมเห็นเลข
วัว
เบอร์สามนะ
สามอยู่แถวๆศพอะ
อ่าโอเคเบอร์สาม
สาม
วัว
ลูกพี่ว่าไงผมว่าไงนะ
วัวกับ
ผมว่าน่าจะเบอร์สามอะ
ลูกพี่
ใกล้ศพเปิดแล้ว
ลูกพี่ว่าไง
เบอร์สามเขาบอกว่าเรากลับมาเห็น
ในเห็นเป็นคนแรกอะน่าจะเป็นนายฆ่าหรือเปล่าเลขสาม
พี่
แก้ตัวหน่อยเปล่า
เบอร์สามไป
ไม่10 ก็เจ็ดใช่เหรอ10ผมอยู่กับ10ตลอดนะแทบจะตลอดเลย
น้อง
ก็อยู่กับเบอร์หนึ่งเนี่ยเอออาจจะไปฆ่าใครได้
เลขสามเลขสามเลขสามมันบอกในเป็นอะเลข10อะ
เบอร์สามโยนใส่เพื่อนแล้วเบอร์สาม
เฮ้ยนายจะโยนดีไม่แต่ถ้าเราโหวตแล้วเลขสามไม่ได้เป็นเลข10อาจจะเป็นก็ได้นะเพราะว่าเลขสามบอกอะเบอร์สี่เป็นเหรอ
เราไม่ได้เป็น
ก็มีคนบอกว่านายเป็นน่ะเราก็สงสัยนายมานานแล้วเลขสี่อะเดินตามเราไม่หยุดเลยนะเว้ย
เยอะ
เชื่อใจหนู
เชื่อใจอะไรไม่เชื่อใจไม่ได้หรอกเองชอบเดินตามคนอื่นน่ะสรุปเองเป็นปะเนี่ย
ไม่ได้เป็น
เอ้ยเปล่าก็เลข9บอกนายเป็นน่ะ
จริงๆไม่ได้เป็น
นายชอบเดินตามคนอื่นนะระวังนะ
หนูอยู่ใกล้ๆพี่แล้วพี่ก็ลองดูสิว่าหนูเป็น
โอเคโอเค
เบอร์7แล้วเพื่อน เบอร์7แล้วต้องอย่างนี้ต้องเบอร์7 แล้ว
ไม่แต่เลข 3บอกว่าเลข10นะ <laughs> โคตรปั่นป่วนเลยเฮียปั่นป่วนจัดไอสัตว์ เลข10เป็นอ้าว ชนะใช่
เราบอกแล้วเบอร์เจ็ดไม่ได้เป็นเบอร์เจ็ดจะเป็นได้ไง
<laughs> ไอเนียนเลยเบอร์หนึ่ง เลข7บอกเนียนเลยเบอร์หนึ่ง เฮ้ยทำไมเกมมันจบเร็วจังทุกคนเราน่าจะยืดเยื้อได้นานกว่านี้นะอยู่ดีก็จบเฉยเลยอะผู้รอดชีวิตก็เหลือตั้งเยอะผมก็งงมันไอ้นี่ได้ยังไงวะหรือว่าแบบผู้รอดชีวิตตาย3คนแล้วคือชนะเลยใช่ปะก็แสดงว่าเราสามารถตอแหลให้คนเชื่อเราได้ว่าไอ้เบอร์3เป็นจริงๆมันไม่ได้เป็นนะ แล้วก็จบคลิปนี้ไปแล้วนะครับไอ้แมตช์2แม่งไม่ค่อยมันว่ะมันสู้แมตช์แรกไม่ได้ที่แบบมีคนไวๆว่าเอ้ยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น แมตช์นี้คนที่ถูกโหวตมันไม่ได้เปิดไมค์นะครับก็เลยแบบไม่ได้อรรถรสที่แท้จริงนะครับเอาไว้ มันสนุกนะแต่ผมว่าต้องหาแก๊งเพื่อนมาเล่นหลายๆคนนะครับน่าจะมันมากเลยเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าพี่จะชวนเพื่อนๆมาเล่นเยอะแล้วกันนะครับพอเล่นแบบนี้บางคนมันไม่ได้เปิดไมค์ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ได้อรรถรสการถูกใส่ร้ายได้ไม่ชัดเจนพอนะครับ แต่เวลาเล่นจบแมตช์แล้วมันรู้สึกผิดยังไงไม่รู้ว่าเหมือนแบบเหมือนเราโกหกคนอื่นแล้วแบบคนอื่นก็ไม่เห็นว่าเราเป็นอ่ะใช่มันเบื่อด้วยอย่างผมมาเจอเพื่อนหมายเลข7เห็นปะสุดท้ายหมายเลข7ไว้ใจผมแล้วสุดท้ายผมก็เป็นอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกผิดยังไง โอเคเจอกันคลิปหน้าครับตอนนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้พี่ชวนใครมาเล่นก็คอมเมนต์บอกได้นะครับพี่ชวนมาเล่นนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
มึงเทียบพวกกูไม่ติดเพราะว่าตอนนี้กูกำลัง fly พวกที่เคยดูถูก so fucking shit ตอนนี้กูใช้ Gucci on my feet มันคงจะ lit ทั้งพวกมึงเอาซะไอ้พวกที่คิด